สบายดีพี่น้องเบิร์สุขุสุคน บอกกันกับพวันนี่พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็พวันก็มาฮอดปากเซ่เลยพี่น้องเอ้ย มาด่วน สองปีที่แล้วก็เสีย เสียแม่ไปครอบครัวพวันก็ได้ ไอ้น้อง มาเมื่อนี้ก็เสียอ้าย คือพี่ชายพวันเนี่ยเกิดอุบัติเหตุก็เสีย
โอ้ย
ประมาณสิบสองโมงนะ เสียชีวิตค่าหม่องเกิดเหตุเลย เพิ่นก็เป็นคนทำอิฐ เพราะว่าก็เป็นคนที่สองเนี่ย ก็มาก็ไปหน่อยสองคน
สบายดีพี่น้องเสียงแหบ มันนอกจากเสียงกันแหบ
มากันหน่อยสองคนก็ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ สามชั่วโมงปลายพี่น้อง สามชั่วโมงเพราะว่าประมาณก็ ขับรถก็บ่ค่อยไวปานใดก็มันก็คิดหลายอย่างหั้นน่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาฮอด ที่ฮอดปากเซยังเหลือประมาณนี้ ห้ากิโลก็ฮอดเรือนประวันพี่น้อง ส่วนศพเพิ่นได้ เพิ่นก็ คือเว้าเนาะประเพณีก็ เอา
เข้าวัด
เอาเข้าวัดตายมีแห้งบ่เพิ่นว่าเนาะ
ตายมีแห้ง
ตายมีแห้งไงอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ
เอาเข้าเฮือนบ่ได้เพิ่นต้องเอาเข้าวัด ตอนนี้ก็ศพเพิ่นก็อยู่วัดนี่แหละพี่น้องเอ้ย อืมก็ วันก็โอ้ย ก็อายเนาะ สุขทุกข์มานำกันตั้งแต่ <coughs> น้อยฮอดใหญ่ ก็เสียไปก็ หลายเติบ วันก็ นี่แหละมาก็น้องนัดก็อยู่เฮือนพุ่นน่ะน้องนัดกับน้องท่อง ไปโอเคไปฮอดงาน จะต่ออยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้รถมันก็หลายแล้วมันก็สิ ไปเลยก่อน ตอนนี้ก็มาฮอดวัดแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพออันบ่ได้เข้าไปเฮือนมาวัดก่อนพี่น้องเพราะว่าศพปาไว้อยู่วัด นะฮอดวัดแล้วพี่น้อง
มาฮอดวัดแล้วพี่น้อง เบิ่งก่อนว่าอยู่ อยู่ทางใดล่ะ
คือบ่เงียบใช่อยู่ใช่แล้ว
เออ พุ่นบ่พุ่นเด้พุ่นเด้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  เด้เด้ อันนี้ ฮอดเรียบร้อยฮอดนี่พี่น้องเลย
สบายดี สบายดี
โดยสบายดี บ่มีคนหูจักหลายเนาะยังคนยังบ่ทันมา บ่เออเออหากะมาฮอดตรงใดนี่หูจักก็ออกมาเลยอะนะ มันก็มาฮอดเลยพี่น้องเลย แต่งตัวแต่งงานก่อน
อันนี้ลงก็
เพิ่นก็ไปจากไปแบบกะทันหัน โอ้ยชีวิต ญาติพี่น้องเพิ่นก็ยังบ่ค่อยรู้จักหลายคนหั้นนะ เพิ่นจากไปแบบกะทันหันเนาะก็ยังบ่ทันไผมารู้จัก ได้เอา เอาแซงมาฮอดนะ
นี่ก็น้องสายหลาก็มาพี่น้องไปจูทูนมา น้องลา มี อ้ายลูกชายสามคน เพิ่นไปแล้วคนหนึ่งพี่น้อง <sighs> นี่น้องสายหลา บอก อ้ายเอ้ยมาเด้อน้องมาเด้อ แล้วก็ค่ำแล้วพี่น้องกับพอวันก็สิออกไปสอน ไปสอนขวัญเดี๋ยวเอาไปสอนเอ่อ สอนสอนวิญญาณสอนขวัญนี่แหละอยู่หม้องเพิ่นเกิดอุบัติเหตุน่ะไปเอิ้นขวัญไปเอิ้นอิหยังนี่แหละตามเพิ่นเพิ่นว่าให้ตะเวนตกดินกับพี่น้องเอ้ย นี่มากับน้องนุ่งก็มาครบเบิดล่ะ ยังอีกคนหนึ่งมาท่าแขกนางเหมยอืม นี่ล่ะพี่น้องศพก็คือเห็นนี่แหละน้องหลานก็มาอยู่นี่ มาสอนขวัญพี่น้องเอ้ยสอนว่า หมอเพิ่นมาสอนเอาขวัญเรา มองเกิดอุบัติเหตุมองไหนพี่น้องมองเกาะกลางพี่น้องเอ้ยเออ เออ มองเกิดอุบัติเหตุนี่นี่ ยังเอิ้นขวัญพี่น้องเอ้ยเพิ่นหาไปในพิธีสอนขวัญ นี่เด้ โอ้ก็บ่ปกไว้เนาะ อืม
ว่า ว่าถึงนี้ นี่ดิตัวเขาถิ่ม
โอ้ยเนาะ
ตัวเขาถิ่มอยู่ในรถเนี่ย
อืม อ่ะ
หัวในวัดตัวนี้
อืม อ่ะเพิ่นทำพิธีสอนขวัญพี่น้องเอ้ย มาแล้วมาแล้ว แจ้งแล้ว ตอนเทศบาลเขามาเอา
เราตามขนาดแต่แบบไม่
จอดจอดจอด อ๋อเป็นไทย
แต่ว่า
เขาปกเราเหรอ อืม
คือว่ามันไปน้ำสลานมันสุดเป็นตะโขกตาผมเป็นตะจอด
เซ็งเซ็งมาจับเซ็ง
เขาบอกว่าจ้องว่าผู้นั้นเอาไปเฮ็ดโน่นเลย
เอาอย่าง
ว่าตอนนั้นมันของเราเขาว่าพกซื่อ
เขามาพกเราซื้อนะนั่นน่ะ
ๆ
เซ็งสอนสอนเซ็ง ไปยังไป เมื่อเฮือนเมื่อซานเด้อว่าเมื่อวัดเมื่อบ้านเด้อซักเอ้ย ครับเมื่อเนี่ยเมื่อนี่อยู่วัดนั่นน่ะสอนสอนกลับขึ้นเด้อ
ทุกวันนี่ ถ้าไม่มีนี่จะให้ล่างนี่หากินไป เอาน้ำมาล้างเพราะว่าตัวนี้นะมันจะเป็นอยู่
ฮอดวัดเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วก็ มีการขบงานกันธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ยจนญาติพี่น้องก็มาทยอยก็ทยอยมา ลูกสาวหลาน ลูกสาวกกพี่น้องเอ้ย
แข็งว่าจะมาคนแข็ง เขาเป็นคนดีแล้วก็ดีใจแหละ อืม อะไร ให้ความดันตามตัว
มองอยู่วัดเพิ่นก็มีอัน มีหม่อง หม่องแต่งกินครัวกิน นี่น่ะ เฮ็ดหยังแต่งกิน
ข้าวเปียก
ข้าวเปียกนะพี่น้อง
ไปที่เป็นการ
เนี่ยเนี่ย มีห้องครัวของหยังอยู่วัด แม่น้อยเพิ่นต้มข้าวเปียก เครื่องเฮาก็ซื้อมาเตรียมมี ครบหมดทุกอย่างแล้วนี่
ก็หลายหั่นแหละ
อันนี้ก็เมียเส้ง น้องไผ่ จัดอยู่ในวัดก็ง่ายพี่น้องเอ้ยง่ายพี่น้องเนี่ย ห้องรับแขก เอากุญแจรถให้น่าจะเอาแว่นสายตานั่นน่ะ ก็เครื่องนุ่งมันก็มาบังพี่น้องเอ้ย นี่สบายดีพี่น้อง เครื่องนุ่งก็มาบังของเพิ่นเนี่ย เครื่องเพิ่น อืมนะ บังแล้วบ่ได้บังเรียบร้อยแล้วก็ หลังจากเลย สิตัวไหนสิเอาไปปราสาทก็เผาให้เพิ่นก็เผาตัวไหนสิไปนั่นก็บูชามา ก็ได้ให้ลูกให้เต้าให้น้องให้นุ่งใช้ อ่า เพิ่นเสียก็ได้ห้าชั่วโมงพี่น้องห้าหกชั่วโมงหน่อยห้าชั่วโมงปลาย ก็คือสินะพี่น้องเอ้ย ก็พี่น้องก็คอยทยอยทยอยมาพี่น้อง อืมโอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ผมว่าก็สิ ลาไปก่อนเนาะขอบใจทุกไลค์ทุกเม่นพี่น้องอ่าคลิปหน้าค่อยเจอกัน